ค่ะแคปเปอร์ค่ะความรู้สึกในการรับรางวัลค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเราร่วมมา Japan Expo อะมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้รับรางวัลก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นในการผลิตคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซีรีส์เองแล้วก็รวมไปถึงภาพยนตร์เพราะว่าตอนนี้เป็นที่ปรึกษากับM39 เนาะก็ปีนี้นะตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์ภาพยนตร์เนี่ยไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ทำจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆครับแล้วก็มีโอกาสก็อาจจะได้ทำงานร่วมกันบ้างนะครับผมก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้แล้วกัน
โอเคอ่ะน้องตุ๊ก
ครับ
ครับผมดีใจครับดีใจที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยแล้วก็ญี่ปุ่นครับผมแล้วก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยศิลปินชาวไทยทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับชาวญี่ปุ่นมากขึ้นครับผม
อือฮึ ครับ
ค่ะพี่ปาน
ครับดีใจครับก็ถ้าได้ร่วมงานก็คงได้พูดญี่ปุ่นเรื่อยๆครับผมเพราะไม่ได้พูดมานานแล้วนะครับผมครับแค่นี้ครับผม
<laughs>
ฮะก็สำหรับซินก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะฮะแล้วก็
ครับ
สำหรับส่วนตัวซินเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาซินก็ได้มีโอกาสไปปล่อยเพลงที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันแล้วก็
อือฮึ
ขอบคุณรางวัลจากทาง Japan Expo ด้วยครับปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ซิน ได้รับรางวัลนะก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคตนะ
โอเคค่ะก้าวหน้าเทอร์โบ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกเป็นเกียรติมาก แล้วก็ อยากขอบคุณงาน Japan Expo ครับ ที่ให้รางวัลนี้กับเรา ที่สำคัญไม่ได้ก็อยากขอบคุณแฟนๆด้วยครับ แฟนๆซีรีส์เรื่อง Love Stage ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณ GU Creative นะครับ ขอบคุณ Love Stage ด้วยที่ ให้พวกเราได้รู้จักกับแฟนๆญี่ปุ่น แล้วก็หวังว่าในอนาคตต่อไปเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแฟนๆญี่ปุ่น
เสิร์ชได้เลย